ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สวัสดีทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะแล้วก็แนวทางโชคลาภนะคะสำหรับแฟนเพจแฟนช่องนะคะอยู่ที่บ้านสวนนะคะของแอดมินเจ๊ตังคนภูไทยตอนนี้เรากำลังจะไลฟ์สดนะคะขอเป็นแนวทางของรัฐบาลไทยพี่น้อง ขอมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะขอวันนี้นะคะวันศุกร์นะคะ วันศุกร์จะเข้าดีนะคะ งวดที่แล้วนะคะตัวเลขของรัฐบาลของไทยของเราเข้า ศูนย์เก้า นะคะจุดธูปได้หนึ่งเก้าศูนย์นะคะบางท่านอาจจะพลาดเนาะ วันนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามรับชมด้วยกันนะคะว่าจะได้ตัวไหนนะคะเดี๋ยวแอดจะขอกับปู่องค์ดำคือเก่านะคะ เขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ำเนเด้อพี่น้องค่ะ วันนี้ลมแรงมากค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ลมแรง อากาศเย็นสบายลมแรง อีหลี ตื่นเช้ามาหดผักพี่น้องเดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปเบิ่งผักก่อน เดี๋ยวเอฟเข้ามากันเยอะๆก่อนเดี๋ยวจะไปจุดธูปนะคะ สำหรับเอ่อลาวนะคะ สำหรับตำลาวนะคะก็เอ่อ จับปิงปองนะคะได้เก้าสี่ส่วนเลขธูปได้สามเจ็ดหนึ่งนะคะ เอฟ ซี ไปดูผักก่อนแป๊บหนึ่ง ผักงามบ่พี่น้อง เข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะท่านเดี๋ยวเอาฝุ่นมาใส่เลย เดี๋ยวจะเอาฝุ่นมาใส่อยู่นะคะยังไม่ได้เอาฝุ่นมาใส่นะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวให้ชมผักสวยๆไปพร้อมกันก่อนแล้วก็รอ เอฟ ซี มาแป๊บหนึ่ง รอ เอฟ ซี มาแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยเราไป จับปิงปองนะคะแล้วก็จุดธูปนะคะ พามาชมผักพี่น้องว่านผักกาดหินแล้วก็ปลูกหอมไว้ค่ะ ใส่ปนใส่ลาบนะคะ ใส่ปนใส่ลาบมาแรงขอให้มีโชคลาภกันทั่วหน้านะคะพี่น้อง มีโชคลาภกันสุกูสุคนเด้อมาแรงนะคะ ผักก็เริ่มใหญ่แล้วพี่น้องโอ้ได้ใส่ ก้อยใส่ปนใส่ลาบแท้ๆล่ะผักกาดหินต้นใหญ่แล้วเห็นบ่ จะได้ลกกินกับลาบได้มาแรงนี่ มีโชคลาภกันทุกคนนะคะ อ่าวันนี้เราจะไปที่ตำไทยนะคะ จุดธูปจุดเทียนให้ปู่ก่อนนะคะ จุดธูปจุดเทียนให้ปู่ก่อนเด้อ ลมแรงแรง เอาไอ้ไฟเช็คเสื่องไว้นี่พี่น้อง จะติดบ่ละปู ติดบ่น้อปู โอ้ติดดอกลมแห้งลมแห้งพี่น้อง แต่ว่า มันไม่ติดนะคะเดี๋ยวเรา จุดธูปนี่ต้อง สองสี่หกโอ้ จับมาตรงเป๊ะเลย ใส่ไปก่อนเดี๋ยวโดนน้ำ เดี๋ยวไปจุดธูปกันได้อพี่น้อง จุดไม่หนีได้ปะ ไม่นี่อาจจะได้นะ จุดไม่ของ ให้คองให้ค่าเด้อปูเด้อให้สามตัวนี่แหละให้คองให้ค่าเอ่อหมุนรางวัลเลขหมุนรางวัลเด้อ จับตัวได้ออกมาก็ให้ถือรางวัลให้ของให้ค่าตัวนี้ ว่าให้หนีไปใส่ให้อยู่ข้างมั่ง จับใส่ของไว้เลยตัวนี้ปู <laughs> เผาของเลยผ่าน ไม่ได้เผาของเลยพี่น้อง มันมันลมแห้ง โอเค เดี๋ยวเรามาไหว้ปู่ด้วยกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิปดีองค์ดำแสนสิริจันทานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิปดีองค์ดำแสนสิริ จันทรานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิปดี องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิปดีองค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช วิสุทธิเทวาปูเชมิ ตติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทาวาจาธิปดี องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชผู้สุทธิเทวังโคเทมิ เมตัญจามหาลาโภเทวานังสาธุปริตังสาธุสาธุ สาธุเด้อปู่ ขอเป็น แนวทางของรัฐบาลไทยขอสามตัวนะปู่นะ ขอสามตัวเด้อปู่ ได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดจะไปจุดธูปนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหาที่จุดก่อนนะ แป๊บหนึ่งเพราะว่าเออตรงนั้นมันลมแรง หานี่ได้ปะ วันนี้นะคะก็ถ้าเป็นถ้าเป็นของวันนี้นะได้ไปแล้วนะถ้าเป็นตำลาวนะ ตำลาวนี่จะเก้าสี่นะสำหรับวันศุกร์นะคะ ตำลาวนี่จะเก้าสี่แต่ถ้าเป็นอ่าตำไทยนี่เดี๋ยวกำลังจะจุดนะ ตำลาวเก้าสี่สำหรับเลขปิงปองส่วนเลขทูบน่ะ สาม เจ็ดหนึ่งนะคะ โอเค อันนี้คือมืดแต่พี่น้อง กล้องคือมืดแต่ มันชัดป่ะนี่ นี่นะคะ จุดใส่ไหนดีเอ่ย เจ๊ตังให้ เอฟ ซี จุดของเก่านี่แหละพี่น้อง มองเคยมัน อ่ะเดี๋ยวรุ้นไปด้วยกันนะคะสำหรับเอ่อรัฐบาล รัฐบาลไทยนะอันนี้นะสำหรับใครที่ดูเมื่อวานนี้ตำลาวอันนี้จะเป็นของรัฐบาลไทยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวล็อกกล่องก่อนเด้อ ล็อกกล้องก่อนล็อกกล้องก่อน อ่ะมาแล้วนะคะ มาแล้วค่ะ มันใหม่บ่นี่พี่น้อง มันไหม้ไหมนี่ทำไมเป็นไม่ไหม้ มันดับบ่ มันมองเหมือนจะดับนะเนี่ย ธูปดับเป็นบ่ สงสัยไม่โดนไฟ ต้องไปลนใหม่นะนี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตเด้อพี่น้องมันไอ้นี่มันดับแป๊บหนึ่ง ต้องหาหมองนี่ก่อน จุดไม้ก่อน อ่ะได้มาแล้ว อ่ะภาพชัดเสียงชัดไหมนะคะใครที่เข้ามาคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะวันนี้ปังๆจ้า ก็สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะตัวเลขของปู่ให้มาหนึ่งเก้าศูนย์นะคะจุดธูปได้หนึ่งเก้าศูนย์นะคะใครได้ดูก็ ถือว่าไม่พลาดสำหรับคนไม่ได้ดูนี่พลาดแน่นอนนะคะ ตัวเลขนะคะศูนย์เก้านะคะท่านผู้ชม เข้าศูนย์เก้านะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้จะให้จับปิงปองหรือเปล่า คอมเมนต์มา จะให้จับปิงปองหรือเปล่า คอมเมนต์มาได้นะคะ เอาเห็นบ่พี่น้องคือบ่เห็นเนาะตัวแรกไม่ยังไม่เห็นเลยนะคะ ตัวแรกยังไม่เห็นเลยจ้ะเห็นไหมคะท่านผู้ชม มาหรือยังเอ่ย มันทางไหนพี่น้องมันทางนี้บ่มันก็ไม่ใช่มาหรือยังเนาะตัวแรกมาแล้วค่ะ พี่น้องตัวแรกมาแล้ว ตัวแรกจะได้ตัวไหน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผม เอาคือคือบ่เห็นตัวเลขพี่น้อง โอ้พี่น้องคะ ฮะปู คือว่าแนวนั้น โอ้ยบ่ชัดเลยบานนี้พี่น้อง ไม่เห็นเลยท่านผู้ชม ปูให้บ่ชัดเลย ลูกเต่าสิว่าจังได้มันไม่ชัดนะปู่ไม่มีเลขเลย สุดท้ายแล้วเนี่ย เห็นเลขไหมพี่น้องไม่เห็นเลขเลยเนาะ เจ๊ตังมองไม่เห็นเลขเลยเอาอีกแล้วเด้อปู่ จะเป็นคือมือนั่นได้นี่อ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะคะเดี๋ยวจะเป็นเหมือนวันที่ตำลาว นะ วันนั้นตำลาวน่ะไอ เก้าสี่หก หกสี่เก้าเนาะหกสี่เก้าเนาะวันนั้นตำลาวเป็นอย่างนี้แหละ ที่แรกมันไม่ชัดนะคะที่แรกไม่ชัดแล้วพอสักพักไปอ่ะ มันชัด นะคะ แต่ว่าตอนนี้คือบ่เห็นจ้ากโตพี่น้อง เปิดตัวนี้ สรุปตัวเลขนะคะที่เราขอกับปู่องค์ดำนะคะท่านผู้ชม ได้มาแล้วนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางนะคะ ของรัฐบาลไทยนะคะ ข้างบนนี่อาจจะไม่ชัดนะ ไม่เลขเจ็ดก็เลขหนึ่งนะข้างบนนี่เป็นลางๆเจ็ดแปดเก้า หรือว่าหนึ่งแปดเก้า ข้างบนนี่บอกเลยไม่ชัดเจนนะคะ ไม่เจ็ดก็หนึ่งนี่แหละ อ๋อคุณวันเพ็ญบอกว่าหนึ่งแปดเก้านะคะ เอาปิงปองอยู่บ่ท่านผู้ชม จับปิงปองสองตัวเนาะ เห็นเป็นเลขเจ็ดเป็นลางๆใช่ไหมคะอ๋อเป็นเจ็ดแปดเก้าเนาะ เจ๊ตังก็ว่าน่าจะเป็นเจ็ดแปดเก้านะไม่เจ็ดก็หนึ่งนี่แหละ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาจับปิงปองนะคะว่าจะได้ตัวไหน เอ้ย เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ว่าเจ๊ตังจะขอเป็น เลขล่างไหมพี่น้องเพิ่นสิให้เฮาตัวใด เดี๋ยวเราลุ้นด้วยกันนะ ว่าจะได้ตัวไหนนะคะ ได้เลขหกจ้ะ เลขหกนะคะ หกค่ะ เอาอีกตัวหนึ่งนะคะอันนี้จะเน้นไปที่ล่าง หกศูนย์ หกศูนย์ค่ะท่านผู้ชม หกศูนย์ศูนย์หก เดี๋ยวเรามาสอบมาเก็บ ตัวนี้ใช่ไหม เอา <laughs> ปัดโยนลงไปในหันอีกโอ้ยข่อยกันเลยเนาะ หนงสาวพี่น้อง หกศูนย์เด้อพี่น้อง เออ <laughs> อืมแคปหน้าจอค่ะ หกศูนย์นะคะอันนี้รัฐบาลไทยนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนพี่น้อง ทีละกล้องนะคะ หกศูนย์ อ่ะชัดๆกันไปเลยนะคะสำหรับตัวเลขนะคะหกศูนย์ ส่วนเลขทูบก็จะเป็นเจ็ดแปดเก้าหรือว่าหนึ่งแปดเก้านะคะ ตัวเลขมันจะไม่ค่อยชัดเนาะ อ่ะเดี๋ยวโชว์อีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราโชว์ตัวเลขให้ เอฟ ซี เลขชอบเลยเหรอคะอ่ะขอให้มีโชคเด้อพี่น้อง ขอให้มีโชคกันทั่วหน้าทุกคนนะคะ เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนแป๊บหนึ่งพี่น้อง ตอนให้เริ่มเอาตัวนี้ใส่ ขออนุญาตได้ปูเด้อ ขออนุญาตขออนุญาตปู ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีโชคลาภนะคะ โอเคนะคะ เห็นไหมเนาะเห็นไหมเนาะเห็นไหมเนาะ เอฟ ซี เห็นปะ ชอบตำลาวอยู่นะอ่าถ้าใครที่เข้ามาติดตามวันนี้ก็ลองไปเสี่ยงตำลาวดูก็ได้นะคะ นะวันนี้เอาไปเสี่ยงด้วยก็ได้นะวันนี้จะมันเป็นวันที่โชคมีโชคมีมงคลนะวันนี้เป็นวันที่ เอ่อ มันจะมีโชคนะวันนี้นะ ลองเอาไปเสี่ยงตำราวดูก่อนก็ได้ นะคะ สำหรับตัวเลขนะคะ รัฐบาลไทยเนาะ ขอเป็นรัฐบาลไทย วันที่เอ่อสิบเจ็ดนะคะมกราคมนะคะพศสองพันห้าร้อย หกสิบแปดใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางแอดมินเจ๊ตังคนภูไทยด้วยนะคะก็ ฝากไว้นะคะเป็นแนวทางนะคะย้ำโอ้ ย้ำว่าเป็นแนวทางนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชม นะคะ สำหรับเลขธูปของเรานะคะก็เน้นไปที่ เอ่อเจ็ดแปดเก้านะคะหรือว่าหนึ่งแปดเก้ามันไม่ชัดนะคะก็เลยเป็นสองในในนะคะ ส่วนเลขปิงปองนี่จะเป็นหกศูนย์หกศูนย์นะคะ อันนี้เลขธูปพี่น้อง ล่มมาหมุนติ้วเลยเนาะ ไปเลยจัดเลยนะคะหรือว่าใครจะไปลองเสี่ยงตำราววันนี้ก็ได้นะอันเนี้ย นะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ สวัสดีค่ะ